สวัสดีครับผู้ชมเรากลับมาเจอกันแล้วใน SatuRnWake ใช่ท่านผู้ชม ผมตัดผมแล้วต้อนรับเปิดเทอม ซึ่งมันยังไม่เปิดเทอม วันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด แต่มันใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ก็เลยต้องตัดผมไว้ก่อนนะ เป็นไง เทใช่ไหมล่ะสะบัดผมไม่ได้แล้ว ทีนี้ก็จะไม่มีใครทักผมได้แล้ว ผมแบบชอบสะบัดผมเล่นผมสะบัดผมไม่ได้แล้วอ่าทำไม่ได้แล้ว โอเค เนื่องจากว่า เนื่องจากว่ากล้องไม่โฟกัสเราเลยจะปิดคลิปตรงนี้ เนื่องจากว่าคลิปอ่า ยี่สิบสี่ fact ที่เราทำไปนะครับท่านผู้ชมที่ขึ้นให้ตรงนี้ ใครยังไม่ได้ดู เราได้เอ่ยชื่อที่ชื่อว่า CHIVOM กันขึ้นมาปั๊บทีเนี้ยหลายคนก็สงสัยว่า CHIVOM มันคืออะไร ผมก็สงสัยเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
คืองี้ไอคลิป
อ่าได้ได้
คลิป ยี่สิบสี่ fact ที่เราลงกันไปอ่ะ มันมีคนถามมาเยอะมากเลยเว้ยว่าแบบ CHIVOM คืออะไรวะ
ว่า คือคำมันมาจากคำว่าโอชิอะโอชิโอความจริงมัน S อะ S H I แต่ว่าเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น C เพราะว่ามันมีพี่เชอร์ไง
อืม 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 อืม
คือ
แล้วเราว่อมมาว่อมมาจากไหน
ตัว C มันคือพี่เชอร์เว้ยวอมคือมันมี O ใช่ไหมโอชิโอไอตัว
อือฮึ
O อะตัว O ตรงกลางอะ
อืม
มันคือมันมันคือคำว่าโอชิอะเออแต่ว่าเราเอามาสลับกับ
อือฮึ
เออ
อืม
อ่ะฮะแล้วทีนี้มันถ้าสังเกตคือตัวบนขีดดำอ่ามันจะเป็นคำว่าโอชิข้างล่างฮะก็จะเป็น member หลายคนก็คือตัว C ก็จะเป็นพี่เชอร์ปางพีเคโฟเดก็คือคามิโอชิของนีนะฮะแล้วก็ ตัวต่อมานะฮะตัว V นะฮะเป็น วิวนะฮะผมคือคามิโอชิของผมแล้วก็ตัว M เอ้ยเอ่อตัว M พี่ไมค์คามิเอ้ยเดี๋ยวตาโอชิของ เอ่ออีบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วตัว
เออ
S กับตัว P มันไปไหน ฮะ ตัว S กับตัว P มันอยู่ไหน
เออมันออกแบบมาแล้วฮะมันก็เลยมันก็เลยแก้ยากเลยมันก็เลยมันมันจะแก้ที่ไหน คือมันคือตัว P มันก็ยากว่าจะใส่ไปตรงไหนดีแต่ S อ่ะใส่ง่ายอยู่แหละแต่ขี้เกียจทำ intro ไป
นี่มันเด็กขี้เกียจนี่หว่า สรุปก็คือ เดี๋ยวสรุปง่ายๆก็คือคำว่า CHIVOM มาจากคำว่าโอชิ
ว่าไงฮะ ใช่
มาจากคำว่าโอชิ แต่เอาโอไปอยู่ข้างหลังชิ
ใช่นั่นแหละครับผม
แล้วก็มีตัว V กับตัว M เพิ่มเพิ่มอ่ะ
เห็นไหมฮะ
เอ้าแล้วทำไม V ต้องมาก่อน M อ่ะ ทำไมต้องเป็น CHIVOM อ่ะ ทำไมไม่เป็นแบบ M O V อ่ะ มอฟอย่างเงี้ย
มัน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 อ่านไม่เป็น
<laughs> ทีนี้คำว่าโอชิเนี่ยมันคือ โอ เอส ใช่ไหม แต่ว่าทีนี้มันเป็นพี่เชอร์มันก็ต้องเป็น
O S H I ใช่
อ่ามันมันก็ต้องเป็นโอซี
ก็เลยตัด
ใช่ไหม โอเค thank you มาก ไม่กลัวละ โอเคครับท่านผู้ชมเราได้รู้แล้วนะครับว่า CHIVOM เนี่ยความหมายมันมาจากโอชิแล้วก็ C V M มาจากเชอปราง วิว แล้วก็ไมค์ ซึ่งตัว S ซัดจังของผมและ P พี่ปันของอ๋องไปไหนก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม จริงๆ CHIVOM เนี่ยมันคือกลุ่ม อ่าเขาเรียกว่ากลุ่มโอตาของพวกผมนั่นเองนะครับ มีห้าคนก็คือมีมีไอไอคลิปคลิปใน ยี่สิบสี่ Fact นั่นแหละก็คือมีผม มีอ๋อง มีเน มีแกม แล้วก็มีวอสครับ แล้วมี ไอ จี ด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้ว่าเป็นแบบ ไอ จี ของ CHIVOM แล้วปาบ ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วไปไหมเอาเอาใหม่นะปาบ นั่นแหละท่านผู้ชมอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยมันจะเป็นข่าวสารที่แบบว่าพวกเราทำอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมทีนี้ก็ไขข้อสงสัยกันแล้วนะครับว่า CHIVOM คืออะไรทีนี้ถ้ามีคนถามนะว่า CHIVOM คืออะไรส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนดูท่านผู้ชมส่งไปส่งไปให้โลกรู้ว่า CHIVOM คืออะไรถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะท่านผู้ชมอย่าลืมไปกดติดตามช่อง OTAGRAM ด้วยที่มันฝากบอกเมื่อกี้โอเคไปแล้วบ๊ายบาย